สวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง Depress Gaming ถามว่าทำไมถึง sad นี่เลยครับคุณผู้ชมในวันนี้นะครับผมอยู่กันในเกมที่ไม่ได้เล่นมานานมากๆ Welcome to Bloxburg คลิปล่าสุดที่ผมอัดไป น่าจะ part ที่ 9 นะครับ ชื่อคลิปก็คือ ไม่ได้เล่นมาเกือบ1 ปี ไหนมีอะไรใหม่บ้าง ว้าว แต่พอเรามาลองโฟกัสกันดูดีๆนะครับ 3 years ago <laughs> นี่กูไม่ได้เล่นเกมนี้มา 3 ปีแล้วเหรอวะเนี่ย อย่างนี้ต้องเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วไหม ไม่ได้เล่นมา 3 ปี กูเล่นไม่เป็นแล้วเว้ย ดูก็ผมคุณผู้ชม 3 ปีนะครับ ผมอยากจะบอกว่าความ depressed มันออกมาเต็มที่เลยเว้ย ถ้าเกิดคุณผู้ชมมองดูบ้านของผมนะครับ แล้วเปรียบเทียบกับบ้านคนอื่น เกมนี้มึงมีขายระเบิด missile ที่ไหนไหม กูจะได้เอามายิงแบบปึ้ม อิจฉา you know อิจฉามาก ดู โอ้โห โอ้ แล้วพอกลับมามองบ้านตัวเอง อันนี้มันทำลายชีวิตจิตใจกูเกินไปว่ะ คือที่กูมาอัด map นี้นะครับ มันมีต้นตอมาจากแบบนี้เว้ย เมื่อประมาณวันสองวันที่แล้วนะครับ ผมได้ไป พบปะกับ FC นิดหน่อย แล้วก็เขาอยากจะให้ผมนั้นอัด Welcome to Bloxburg เว้ย แต่ผมก็บอกไปว่าคือกู depress กับบ้านกูมากเกินไป กูไม่ไหวแล้ว น้องเขาก็เข้าใจนะครับ แต่พอผมนั้นลองกลับมาดูอัปเดตของเขาจริงๆ คือเขาแบบว่ามีบ้านสำเร็จรูปที่ให้เรานั้นซื้อได้เลยเว้ย มันเลยทำให้ผมนั้น <coughs> จริงเหรอ ซื้อบ้านเองได้เลยเหรอ โอเค เอาแล้วคุณผู้ชมเราจะทำการซื้อ House Slot นะครับ ในราคา 300B มันไม่ใช่ Robux นะเว้ย ซื้อไปเลย มันเป็นเงินในเกมอีกทีหนึ่งนะครับ Create a new house เนี่ยเห็นไหม เขาจะให้เราเลือกเว้ย เราสามารถซื้อบ้านสดๆได้เลย สุดยอดจริงๆเลยว่ะ โอ้ กูอยากเห็นบ้านที่มันแบบหรูที่สุดอะ เดี๋ยว หรูที่สุดนี่คือ 200,000เหรอวะ มีแบบราคา 2 ล้านไหม The Bloxington Mansion เย็ดเค กูเลือกอันนี้เลย โอเค เงินไม่พอนะจ๊ะ เอาเลยครับ เราจะทำการเติมซื้อบ้านราคา 200,000นะ โอ้แม่งโคตรรวย แม่ง โอ้ 2,600 Robux Jesus Christ dude เดี๋ยวแป๊บนึงต้องเติมไปอีกหน่อย เผื่อว่าจะต้องปรับปรุงบ้านนะครับ เรียบร้อย 3,900 Easy money แม่ ยอดเลยว่ะนี่เลย เลือกพอตตรงนี้เลยครับ เราจะต้องเอาไปเปิดแข่งกับบ้านข้างๆเขา แม่มันหล่ออะไรได้ขนาดนี้วะเนี่ย เดี๋ยววันนี้ผมจะทำการรีวิวบ้านราคา 200,000 กันนะครับคุณผู้ชมรีวิวพร้อมกันเลยนะ สุดยอดมากเลย เดี๋ยวเปิดเสียงก่อน เปิดเสียงก่อน ว้าว คุณผู้ชมคิดว่าไง มันมืดอ่ะกูกลัวผีนี่ เฮ้ย มึงตกแต่งบ้านยังไงเนี่ย โอ้ ผมคิดว่าเราจำเป็นที่ต้องเพิ่มไฟตรงนี้ว่ะบอกตรงเนี้ยฮวงจุ้ยไม่ค่อยดีเลยบ้านหลังนี้ <laughs> โอเค ตรงนี้มีห้องนั่งเล่นมีทีวีนะครับ อะคุลัม แล้วก็ตรงนี้เปิดเข้ามาดู โอเค เป็นห้องนอนนะ ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ไหน ห้องน้ำอยู่ตรงนี้ ว้าว สำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากจะแบบแชร์ห้องเป็น roommate กับผมนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดต่อผมมาได้เลยเว้ย ล้อเล่นนะครับ ไม่ต้องติดต่อกูมาจริง ตรงนี้มีสระว่ายน้ำเป็นไง 200,000 กู รีวิว1นาที สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวขอดูห้องตรงนี้หน่อย ห้องตรงนี้ มีไฟอยู่ ตรงนี้เป็นโรงรถนะครับ โอเคละโอเค โอเค ผมคิดว่าผมจะต้องหาไฟมาแปะตรงนี้นะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยบ้านหลังนี้ฮวงจุ้ยมันจะไม่ดีมากๆเลย เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอซื้อไฟก่อน เฮ้ย นี่ ซื้อไว้ตรงนี้อันนึงแล้วก็ซื้อไว้ตรงนี้อีกอันนึงโอเคนะครับ ผมจำเป็นที่จะต้องมีไฟเว้ย ผมไม่ชอบบ้านมืดๆอ่ะ นะโอเค ผมคิดว่าประมาณนี้น่าจะโอเคเว้ย เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราสามารถเปิดไฟได้หรือเปล่า เปิดเลย เดี๋ยว มันเป็นแค่สวิตช์ไฟ แต่มึงเปิดไฟไม่ <laughs> กูไม่ได้ซื้อไฟมา Oh my god นี่เลยสาวๆ เป็นไงบ้านพี่ หล่อแท้ยังเลยว่ะ แล้วไอ้ปุ่มสวิตช์เปิดปิดไฟใช้ได้ไหมเออ ก็ใช้ได้ เอารูปนี่เลย My Little Pony เอ้ยเดือดชอบบ้านกูป่ะ ตัวนายกลิ่นตัวเหม็น แนะนำไปอาบน้ำก่อน Hello you real No. โอเคครับคุณผู้ชมครับ ผมคิดว่า นี่น่าจะเป็นบทสนทนาที่เกินพอแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะทำการไปหาซื้อรถก่อนเว้ย เนื่องจากเราเป็นเศรษฐีนะครับ เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ แต่ว่ารถกูนั้นยังไม่มีเลยสักคันหนึ่งเดี๋ยวต้องดูตรงนี้ก่อน เปิดตรงนี้ เห็นไหม มันไม่มีรถ เราจำเป็นที่ต้องมีรถด้วยนะครับ โอ้ไม้มอเตอร์โอ้ รถคันไหนแพงสุดบอกมา คันนี้ 2,500 เองเหรอ ไหนคันไหนแพงแบบสุดๆเลย อันนี้ 18,000นะครับคุณผู้ชมครับ หรือว่าอย่างเราต้องแบบขับบิ๊กไบค์นี่ 800 เฮ้ยเดี๋ยว มันใช้เงินบีนี่ในการซื้อนี่หว่า ชิบหายละ เป็นเงินเติมนะครับ 700 Robux สำหรับรถคันนี้หรอกเหรอเนี่ย Yes dude ใช่เลย โอ้โห มันหล่อเท่ได้ขนาดนี้วะเนี่ย เอาล่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่เป็นสายสร้างบ้านเก่งๆนะครับผมจะให้คุณผู้ชมแชร์บ้านกับกูนะแล้วก็สร้างบ้านให้กูสวยๆด้วยถ้าเกิดสร้างบ้านไม่สวยนะครับผมจะทำการฆ่าคุณทิ้งนะแล้วก็เอาศพของคุณไปหมกไว้ที่บ้านหลังนั้นแหละเดี๋ยวเราไปสมัครงานกันก่อนดีกว่านะครับผมจำไม่ได้ว่าผมนั้น มีงานทำอยู่แล้วนะเว้ย แป๊บนึงนะกูจำได้ว่ากูนั้นเคยทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ <laughs> เอาดิตอนนี้กูรวยแบบไม่ต้องทำงานแล้วมีอาชีพใหม่ไหมเล่นหุ้นน่ะ นี่มาแล้วอาชีพหลักกูมาแล้วเอาละแป๊บนึงนะ ให้กูทำอะไรวะ ให้เรามารอตรงนี้โอเค กด E สแกน สแกน แล้วยังไงต่อวะกูลืมไปหมดละเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นดิ ผมกำลังทำให้คุณอยู่นี่ไง done yes แบกของกลับบ้านไปเลย you know โอเค นี่นะครับอาชีพกูเอง greetings โอเคจัดไปเลยมาเลยครับมาเลยมาต่อแถวกันถ้าเกิดคุณผู้ชมรู้นะครับว่าอาชีพไหนทำแล้วมันได้เงินเยอะๆกรุณาบอกผมด้วยแล้วกันผมไม่อยากจะเติมอีกต่อไปแล้ว แม่งแพงเกินจัดไป มา ฮะมันเขียนอะไรวะเนี่ยถุงกูหมดเหรอโอ้ my god ให้เราไปเอาถุงที่ warehouse โอ้ มันเปลี่ยนใหม่แบบนี้นี่เองไม่ได้เล่นมา3 ปีว้าว Hello there รอก่อนนะคุณผู้หญิงรอก่อนอย่าเพิ่งไล่กูออกนะ restock ก่อน โอเค นี่เลยผมแถมถุงให้คุณเยอะๆเลย นี่ จริงๆใช้แค่2ถุงนะครับแต่ว่าแถมให้10ถุงเลย ที่นี่ไม่ใช่ซูเปอร์มาร์เก็ตของกูด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันไม่ใช่เงินกูอย่าลืมเอากลับบ้านไปให้หมดเลยนะ ใช่แล้ว <laughs> เจ๊งแน่นอนหัวหน้าผมขอโทษ <laughs> นี่แถมถุงให้เลยเอาไปเยอะๆเลยว้าวไม่มีปัญหาคุณผู้หญิงเอาละวันนี้ทำงานแค่นี้พอ นี่บ้านกูมีวิญญาณตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮัลโหล โอ้โหบ้านผมติดวิญญาณหลอนนะครับ <laughs> เราไม่ต้องสนใจ <laughs> อยากพาทัวร์บ้านผมครับลอนดอนบ้านลอนดอน โอ้โห บ้านผู้ดีอังกฤษกูนิดโอ้โห บ้าน200,000ที่กูซื้อมา โอ้โห แม่งเอ้ยกูอยากจะกดออกจากเกมนี้นะครับมัน depress จริงๆเว้ย โอ้โอ้โอ้ my god man เขาบอกเชิญนั่งครับไม่นั่ง ขอนอนบ้านเลยแล้วกัน
Good night, girl.
<laughs> ทำเลยทำอาหารเลยตอนนี้เราใกล้ตายแล้วเนี่ย กินได้เลย ข้าวเย็น พอแช่แข็ง ว้าว นายเอาข้าวแช่เย็นให้เรากินเหรอเนี่ย เป็นการรับแขกที่ดีมาก เอาเลยครับ ตอนนี้ผมออกมาจากบ้านเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าเห็นบ้านเขามันสวยเกินไป แล้วที่สำคัญ เขาทำกับข้าวที่แช่แข็งให้กูค้างไว้10วัน แถมมีขึ้นลาอีกด้วย น่าภูมิใจจริงๆนะครับ ก็คลิปในวันนี้มีประมาณนี้ก่อนละกันสำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ที่อยากจะ เห็นผมเล่น Welcome to Bloxburg อย่าลืมที่จะลองพิมพ์คอมเมนต์แล้วลองกดไลค์มากันดูนะครับ เผื่อว่าผมนั้นจะให้น้องๆช่วยกันสร้างบ้านของกูให้มันดูสวยนะครับ โดยที่ผมจะใช้แรงงานพวกเขาแทนนะ